สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้ผมอยากจะเตือนสติ สองสาม ประการดังต่อไปนี้นะครับประการแรกคืออย่าประมาทคำว่าประมาทในภาษาอังกฤษเขาแปลว่าละเลยพี่น้องครับคำว่าประมาทคือการไม่ใส่ใจไม่สนใจมองข้ามหรือละเลยละเลยสิ่งที่ควรทำละเลยสิ่งที่ควรป้องกันนะครับนั่นคือความประมาทคำภาษาไทยบอกว่าความประมาทนำไปสู่ความตายพี่น้องครับเราเรียนรู้เรื่องความประมาทความไม่ประมาทมาตั้งแต่เด็กนะครับเรารู้ว่าการที่เราละเลยพระวจนะของพระเจ้าละเลยที่จะรักษาสิ่งที่ดีละเลยที่จะทำบางสิ่งบางอย่างพระคัมภีร์เรียกว่าบาปครับเพราะฉะนั้นความประมาทหรือการละเลยนั้นก็ถือว่าเป็นความบาปอย่างหนึ่งได้พี่น้องครับเช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้นการที่เราละเลยไม่ปฏิบัติตามข้อแนะนำทางสุขภาพฝ่าฝืนไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนั่นคือบาปแห่งความประมาทบาปแห่งการละเลยพี่น้องครับการละเลยก็คือการละเว้นไม่ทำสิ่งที่ควรทำนั่นเองในวิดีโอกันครับบาปแห่งการละเมิดก็คือกฎที่เขาวางไว้เราไม่ทำนั่นคือการละเมิดบทบัญญัติต่างๆธรรมบัญญัติต่างๆที่พระเจ้าได้สั่งผ่านโมเสสก็ดีหรือบันทึกไว้อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่ก็ดีคำสั่งสอนของพระเยซูการห้ามทำและจงทำนั่นคือบาปทั้งสิ้นครับถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่พระเยซูห้ามทำเราทำนั่นคือบาปสิ่งที่พระเยซูสั่งให้เราทำเราไม่ทำนั่นก็คือบาปนั้นจงทำสิ่งที่ต้องทำครับและงดเว้นทำสิ่งที่ไม่ต้องทำพูดง่ายๆก็คือไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ต้องทำนั่นคือประการแรกที่ผมอยากจะเตือนสติพี่น้องในเช้าวันนี้คืออย่าประมาทประการที่สองครับประการที่สองคือการไว้วางใจพี่น้องครับการไว้วางใจก็คือ trust พระเยซูทรงรักเราพระเจ้าพระบิดาของเราก็ทรงรักเราเนื้อเพลงของเพลงที่มีชื่อว่ามีสหายเลิศคือพระเยซูเป็นดังนี้นะครับมีสหายเลิศคือพระเยซูผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรามีอะไรรบกวนให้โศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อยใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุเพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอยไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิเดช เราเป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวงหรือเคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่าไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยวแต่รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเราจะหาสหายที่วางใจแก้ความทุกข์ลำบากเราได้เพราะพระเยซูทรงทราบความทุกข์นั้นจงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระหนักเหลือกำลังและเราหมดแรงผู้ประเสริฐทรงช่วยศิษย์ที่รักให้เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่านจงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้าแล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่านไว้ท่านจึงได้รับความบรรเทาพี่น้องครับเรามีสหายเลิศคือพระเยซูครับพระองค์ทรงแบกบาปแบกความทุกข์แบกความเจ็บปวดของเรามีอะไรรบกวนให้เราโศกเศร้าจงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้าเพราะอะไรครับใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุก็เพราะว่าการอธิษฐานการวิงวอนของเราได้ท้อถอยไปเราไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดชพี่น้องครับการที่เราจะต้องไว้วางใจมันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเราที่เรามีกับพระเยซูครับความสัมพันธ์ของเราที่เรามีกับพระเยซูเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกับเพื่อนครับเราต้องใช้เวลาคุยกันกับพระองค์พี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ผมเองก็เคยงุนงงกับคำตรัสของพระเยซูไม่ทราบว่าพี่น้องเคยงงหรือเปล่าครับพระเยซูได้ตรัสว่าพระบิดาของท่านทรงทราบว่าท่านต้องการอะไรก่อนที่ท่านจะทูลขอต่อพระองค์พี่น้องครับคุณพ่อบนสวรรค์ของเราทรงมีพระทัยเมตตาหัวใจของพระบิดาที่ทรงเมตตาเราพระบิดาที่ทรงรักเรามากที่สุดพระบิดาของเราคุณพ่อของเราบนสวรรค์ทรงทราบว่าเราต้องการอะไรก่อนที่เราจะทูลขอกับพระองค์ด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือว่าก่อนที่เราจะเอ่ยปากขึ้นมาพระองค์ก็ทรงทราบแล้วพี่น้องครับผมก็มั่นใจว่าก่อนที่เราจะมีความต้องการมีความจำเป็นขึ้นมาพระเจ้าทรงทราบล่วงหน้าแล้วก่อนที่ความตื่นตระหนกความกลัวของเราจะเกิดขึ้นพระองค์ก็ทรงทราบล่วงหน้าแล้วและเราจะอธิษฐานขอไปเพื่ออะไรครับคำตอบมีอยู่อย่างเดียวครับพี่น้องก็คือมิตรภาพความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูความเป็นสหายเลิศของพระองค์ที่เราเป็นสหายของพระองค์มิตรภาพทำให้เข้าใจความคิดของพระเจ้าเรื่องความใกล้ชิดความสัมพันธ์ครับยิ่งเรารู้จักใครคนหนึ่งมากขึ้นเท่าใดเราก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยความเกรงอกเกรงใจเราก็สามารถที่จะเข้าประเด็นไปได้เลยพี่น้องครับผมเชื่อว่าพระเจ้าเองพระองค์ก็ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์เราแต่หลายครั้งเราไม่พยายามที่จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ต่างหากใช่ไหมครับนั่นเป็นที่มาของการที่เราควรจะอธิษฐานเพราะการอธิษฐานนั้นเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นเครื่องมือในการที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้าพี่น้องครับเราสามารถเปรียบเทียบการอธิษฐานกับความสัมพันธ์ได้พระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างอับราฮัมกับพระเจ้าโมเสสกับพระเจ้าอับราฮัมและโมเสสได้ชื่อว่าเป็นสหายของพระเจ้าเขาอยู่ในฐานะนั้นครับดาวิดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นคนที่พระเจ้าทรงรักเป็นคนที่พระองค์ชอบพระทัยยิ่งนักพี่น้องครับพระเยซูทรงสอนว่าถ้าเราทำในสิ่งที่พระเยซูสอนเราสั่งเราบัญชาเรา เราก็เป็นมิตรสหายกับพระเยซูพระองค์ต้องการให้เราอธิษฐานทูลขอพูดคุยกับพระองค์พี่น้องครับนั่นคือเครื่องมือของการเป็นพระสหายขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นถึงระดับพระสหายกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับมิตรภาพกับพระเจ้าก็ครอบคลุมการสื่อสารระดับต่างๆพระเจ้าทรงห่วงใยเรื่องธรรมดาในชีวิตของพวกเรารวมถึงประสบการณ์โควิดอันเข้มข้นในครั้งนี้ เราสามารถนำความล้มเหลวเราสามารถบ่นเราสามารถเทความรู้สึกของเรากับพระเจ้ากับพระเยซูซึ่งเป็นสหายที่เลิศประเสริฐของเราเรามาหาพระองค์ได้เรากลับใจใหม่ได้เราสารภาพได้เราสรรเสริญได้เราขอบพระคุณได้เราชื่นชมยินดีได้เราสามารถนำความกังวลความเป็นห่วงการตื่นตระหนกความห่วงใยมาให้พระเจ้าของเราได้เราไม่ต้องพยายามปิดบังอะไรจากพระเจ้าของเราการปิดบังอะไรจากพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่โง่เขลาครับเพราะพระเจ้ารู้ดีว่าเราเป็นใครพี่น้องครับพระองค์รู้ดีถึงรากถึงแก่นถึงกึ๋นของเราพันธุกรรมของเราสภาวะแวดล้อมของเราความคิดและแรงจูงใจของเราของคนต่างๆรอบตัวเราพระองค์ก็ทรงทราบพี่น้องครับเราสามารถเงียบต่อหน้าพระเจ้าได้และเราก็ ขณะที่เงียบอยู่นั้นเราก็สามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้และบางครั้งการเงียบก็จะเป็นการสื่อสาร ได้ดีกว่าคำพูดมากมาย ซี เอส ลูอิสได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงรู้จักเรา เหมือนกับที่ทรงรู้จักสิ่งทรงสร้างต่างๆด้วยพระปัญญาของพระองค์ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามถึงแม้ว่าความรู้ที่พระเจ้าทรงรู้จักเรานี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเราครับกลับเป็นตัวกำหนดว่าจะให้พระเจ้าเข้าถึงเราได้มากหรือน้อยพี่น้องครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับตัวเราครับเป็นคนกำหนดว่าจะให้พระเจ้าเข้าถึงเราได้มากหรือน้อยนั่นหมายความว่าเราวางใจพระเจ้ามากหรือน้อยเราอธิษฐานมากหรือน้อยเราสามารถเปิดความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราให้พระเจ้าประทานความมั่นใจประทานที่ลี้ภัยความสัมพันธ์ยิ่งใกล้ชิดก็จะเกิดขึ้นก่อให้เกิดศักยภาพที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาพี่น้องครับพระเจ้าเตรียมตัวที่จะประทานความกล้าหาญพระเจ้าเตรียมตัวที่จะประทานสิ่งดีๆพระองค์ทรงจัดเตรียมเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเยโฮวายีเรครับพระเจ้าเป็นผู้ที่มากกว่าบุคคลธรรมดามากกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้เราสามารถคร่ำครวญกับพระเจ้าได้เราสามารถแสดงความรู้สึกที่คับข้องใจ ได้เราคร่ำครวญอยู่กับสิ่งแย่ๆและบอกพระองค์ได้พี่น้องครับในช่วงเวลาบางท่านบางคนในพวกเราอาจจะท้อใจทุกข์ใจกังวลใจก็ขอให้เราเพิ่มพูนความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเลือกที่จะใช้ช่องทางซึ่งเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าให้กับเราในการที่เราจะนำตัวเองไปถึงความไว้วางใจไม่ห่วงกังวลเกินเกินไปและขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงพี่น้องที่รักทุกท่านในเช้าวันนี้และวันต่อๆไปนับจากนี้อาเมน